สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พูดแล้ว คลิป กระโดดหนี ผู้เชี่ยวชาญไขข้อกระจ่าง หลังโซเชียล แชร์ วินาทีแตงโมนิดากระโดดหนี เรียกว่าเป็นข่าวที่สะเทือนใจใครหลายๆคน หลังวงการบันเทิงสูญเสียแตงโมนิดา พลัดตกเรือสปีดโบ๊ท ต้องบอกเลยว่า จากเรื่องคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพบเงื่อนงำต่างๆมากมาย ล่าสุดชาวเน็ตได้แชร์คลิปจากกล้องวงจรปิด ถ่ายติดเรือสปีดโบ๊ทแตงโมนิดาเห็นชัดคล้ายกระโดดหนี โดยมีชาวโซเชียลนำคลิปไปตัดและเพิ่มแสงสว่าง ยิ่งทำให้เห็นชัดขึ้น จังหวะที่ตกจากเรือนั้นไกลมาก จนทำเอาชาวเน็ตมองไปในทิศทางเดียวกันว่าแตงโมกระโดดหนีจากเรือหรือไม่ หรือไม่อาจจะมีคนผลัก เพราะระยะที่ตกไกลออกมาจากเรือมาก ล่าสุดทางด้านรายการโหนกระแสไขปริศนาแตงโมตกเรือเสียชีวิต ซึ่งได้เชิญทนายเดชา รองอธิบดีกรมเจ้าท่า และผู้เชี่ยวชาญทางเรือ โดยด้านผู้เชี่ยวชาญได้กล่าวว่าจากคลิปดังกล่าวที่ได้ดู หากลองสังเกตดีๆ นั่นคือแสงไฟที่กระทบกับน้ำ ยืนยันว่าไม่ใช่วินาทีแตงโมนิดาตกเรือสปีดโบ๊ทแน่นอน อีกทั้งยังมีไทม์ไลน์ปรากฏว่าช่วงเวลาในคลิปนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่แตงโมถ่ายรูปกับเพื่อนอยู่เลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ